สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้พบกับช่อง YouTube นะครับ ทุ่งนาจ่าหรั่ง Official นะครับ มื้อนี้เป็นวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนะครับหกสี่ครับ พาพี่น้องมาเบิงโคกหนองนาโมเดลเนื้อที่สองงานนะครับมื้อนี้ เฮาได้มีน้ำแล้วเพราะว่าฝนตกครับ หลังจากฝนหยุดตก นะครับ ผมพอดีผมได้พันธุ์ปลามานะครับ มีปลาดุก ปลาดุกนะครับ แล้วก็ ปลาเข็งปลาเข็งหรือว่าปลาหมอชุมพร ปลาตะเพียน แล้วก็ปลานิลหมันนะครับอย่างละ ห้าสิบอย่างละร้อยขะกันไปนะครับ อ่าจังไหนพาพี่น้องมาชม บริเวณ ทุ่งนากันเลยนะครับ เรียกว่าโคกกันเลย ครับตอนนี้ หลังจากที่เขามีน้ำแล้วนะครับเขามีน้ำแล้วแล้ว เมื่อครับตรงน้ำนะครับ อ่า ที่ว่าผม ลงไว้ อี พี ที่หานะครับ คือผมได้ปลูกบัว ตอนนี้ผมคิดว่าบัวนี่อาจจะติดแล้วล่ะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพี่น้อง บ่ตายแน่นอนครับ เพราะว่าเจอน้ำใหม่นะครับ อ่า ตอนนี้ที่ว่าเขาปลูกไว้ก็โอ้เสียอย่างเดียวพี่น้องมีงัว งัวมาเลาะ งัวเพิ่นมาเลาะนะครับ อ่าสำหรับ พื้นที่ด้านข้างคู่นะครับเข้ากับ อ่าได้ปลูกอ่าแปลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับอาจะติดแล้วละครับพี่น้องอ่ะต่อไปเข้ากับมาปลูกปล่อยปลากันเลยพี่น้อง ปล่อยปลากันเลย สำหรับปลาอันนี้ ปลานิลหมันนะครับพี่น้อง ปลานิลหมันช่วงนี้ตามเฮ็ดตามงบไปก่อนพี่น้อง ต่อไปคิดว่าเฮ็ดจังได๋เฮาสิบ่ได้ซื้อหัวอาหารนะครับ จะ ต้องมีหาแนวความคิดอีกต่อไปนะครับ คือว่าเขาจะสั่งพืชน้ำหลายๆนะครับ อ่าไปเด้อลูกเด้อ สองเดือนไงเด้อลูกเด้อ ไปเป็นที่เรียบร้อยครับนี่คือ ปลานิลนะครับ ต่อไปเป็นปลาดุกนะครับ ปลาดุกอุย ปลาดุกซีอุย นะครับ ปล่อยใส่กันเลย ก็ต้องแบ่งส่วนนะครับ อ่าไปดูไป ตัวง่ายเติมนะครับพี่น้อง ตัวง่ายเติม ไป ไง นะครับ ส่วนนี้ ปลาเข็งนะครับปลาหมอชุมพร ปลาหมอชุมพรพี่น้อง ตัวเป็นไงปานไหนเด้อ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงฤดูปลาที่เขาปล่อยปลาพอดีนะครับ ลูกปลาจะแพงแล้วก็ ตัวว่าขนาดใหญ่นะครับ นี่นะครับ หมอชุมพร นะครับไป อันนี้ ตะเพียนนะครับตะเพียนขาว มาแรกว่าจะซื้อตะเพียนหางหางแดงมาปล่อยกัน มันบ่มี สั่งไปอยู่ของกรมประมงครับตอนนี้ คาดว่าน่าจะมาอยู่ปีหน้าบุญละ อันนี้ตะเพียนนะครับ ไปลูก มาเร็วๆเด้อ ปล่อยเป็นที่เรียบร้อยครับมื้อนี้ยังบ่ให้อาหารนะครับ พี่น้องว่าให้เป็นปรับสภาพกับน้ำก่อน นะครับ คาดว่าสิบ่เป็นอาหารของงูแน่นอน ไปครับมาตามผมมาเบิ่งฟังไปเลย บัวเริ่มติดแล้วพี่น้องสุดยอดนะครับบัวเริ่มติดแล้ว อ่ะส่วนข่ากะน่าจะแท่งยอดแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ กะขอพอสำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะถ้ามักกะกดถูกใจกด subscribe ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดมีความรู้มาแชร์กันนะครับในโคกหนองนาโมเดลเฮาโคกหนองนาโมเดลตรงนี้เป็น อาอาจจะเป็นการลองใหม่ลองผิดลองถูกนะครับเพราะว่ามันเนื้อที่หน่อยเนื้อที่สองสองงานเองนะครับ ยังบ่ได้ ว่าสิลงผืนอย่างไร แต่ว่ากับปลูกผสมผสานกันไปนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ